สวัสดีครับ อันนี้ก็จะพามาดูตัวลำโพง sub นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว sub เลยนะครับ sub ในขนาด 2 นิ้วนะครับ 2.75 นิ้วนะครับ ไม่น่าเชื่อมันจะมีดอก sub ขนาด 2.75 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นดอกยี่ห้อ devialet นะครับผมยี่ห้อลำโพงแบรนด์ดังเลยนะครับ ตัวนี้ขนาดนี้ แต่คุณภาพผมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับทั้งแน่นทั้งหนักดูแบบบึกบึนมากครับดู ขอบ แน่นๆ ดูข้างในครับ เดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวนี้ ปุ๊บ อันนี้จะเป็น LG 3 นิ้วนะครับ ดูขนาด 3 นิ้วกับ 2.75 นิ้วนะครับ ดู อันนี้สูงกว่านะครับปึ๊บ จริงถ้าด้านหน้าก็ ไม่ดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าขนาดมันห่างกันนิดนึงนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ ตัวนี้จะหนักกว่านะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 550 กรัมนะครับ หนักกว่าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ 400 กรัมนะครับ ห่างกันประมาณ 150 กรัมนะครับผม แต่ว่าตัวนี้ก็มาด้วยราคาที่แรงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทดลองเสียงในคลิปหน้านะครับผม ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ไปตำกันมาได้นะครับ โคตรคุ้มนะครับ ตัวนี้แน่นๆเลย จะไม่ได้ว่า 4 โอห์มกี่วัตต์นะ เหมือนจะ 20 หรือ 25 วัตต์นะครับ ตัวนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ 2 ตัว โอเค เดี๋ยวเทียบเสียงคลิปหน้าครับ เจอกันครับ